สวดมนต์นะโยมนะ สวดมนต์พร้อมอาจารย์เด้อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสตมัสสารติสัมทาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวันติสวะขาโตภะคะวตาธัมโมสันติทิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนัญญิโกปัญจตังเวทิตาโพวินยุหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจันตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยมตาขีนายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขมตังโรกันสติอิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวันติสวะคาโตภะคะวตามตัมโมสัมติทิโกอาการิโกเอหิปัมสิโกโอปัญญิโกปัญจตังเวทิตาโพวินยุเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติธรรมจันตาริปุริสยุกานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทังขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโรกัสสติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัมตาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวันติสวะคาโตภะคะวตาธัมโมสันติทิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจันตังเวทิตาโพวินยุเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตัมจัตตาริปุริสยุกานิอันตปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขนตังโรกันสติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิโตอนุตตโรปุริสตัมมสารติสัมตาเทวมโนสานังพุทโธปะกวันติสวาคาโตปะกวตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนัญญิโกปะจันตังเวทิตาโพวิมยุเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุโชปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทัง จานตาริปุริสยุคานิอันดาปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขมตังโรกัสสติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชามจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิตุอนุตตโรปุริสธามัสสารติสัมตาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวันติสวะคาโตภะคะวตาธัมโมสันติทิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนัญญิโกปัญจตังเวทิตาโพวิมยุเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอันตปุริสบุคคราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขนตังโรกันสามติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธปะกวันติสวากาโตปะกวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปันสิโกโอปัญญิโกปะจามตังเวทิตาโพวิมยุเหียมติจุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจันตาริปุริสยุคานิอันตปุริสบุหราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยตัมกินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขมตังโรกันสันติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัน ทาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสัมเตียมติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนัญโกปัจจตัมเวติตาโพวินยุเหียติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตาจันตาริปุริสยุคานิอันดาปุริสบุหราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทากินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขมตังโรกันสันติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโล กวิทูอนุตตโรปุริสตมัสสารติสันทาเทวมนุสสานังพุทโธปะกวันติสวะคาโตปะกวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปันสิโกโอปนัญญิโกปัญจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนปะกวโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนปะกวโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนปะกวโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนปะกวโตสาวกสังโฆยติทัง จันตาริปุริสยุคานิอันตปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโรกันสติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิตุอนุตตโรปุริสดามาสารติสันทาเทวมนุสสานังพุนโตปะกวันติสวะขาโตปะกวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปันสิโกโอปนัญญิโกปัญจันตาเวริตาภวเวนโยเหติสุปฏิปันโนปะกวโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจันตาริปุริสยุคานิอันดาปุริสบุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญสริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขมตังโรกันสติ สัมปจิตสามินาสังสิโมพมมาจมหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตปาหุอติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิรัตโยวิรโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยพุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งปาปาอาอาลึเลืม สัมปจิตสามินาสังสิโมพมมาจมหาเทวาสัพเพยกาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิราภาภุวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภุวันตุเมมิเตปาหุวติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะยรัตโยวิรโคนายังวิระอิงสาวิระตาสีวิระทาสาวิระอิติโยพุทธสะมานีมามาพุทธสะสวโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งปาปาอาอาลึเลืม สัมปจิตสามินาสังสีโมพมมาจมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพมมาจมหาเทวาอภิราภาภุวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตปาหุวติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายัม วิรัตโยวิรโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยพุทธสามานีมามะพุรสัสวโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งปาปาอาอาลือเลอสัมปจิชามินาสังสีโมพมมาจมหาเทวาสัพเพยขาปรายัมติพมมาจมหาเทวาอาภิราปาหวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตปาหุวาติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ ยรัตโยวิลโคนายังวิระอิงสาวิระรสีวิระตสาวิระอิติโยพุรสมานีมามาพุทธสัสวโหมสัมปติชามิเป่งเป่งปาปาอาอาลือลือ สัมปจิชามินาสังสีโมพมมาจมาเทวาสัพเพยกาปรายัมติพมมาจมาเทวาอภิราปาภุวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภุวันตุเมมิเตปาหุอาติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายาม วิรัตโยวิลโคนายังวิระอิงสาวิรัตสีวิรัตสะวิระอิติโยพุทธสมานีมามาพุทธสัสวโหมสัมปติชามิเป่งเป่งปาปาอาอาลึเลอสัมปจิตสามินาสังสีโมพมมาจมาเทวาสเปยคาปรายัมติพมมาจมาเทวาอาภิลาปาภุวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภุวันตุเมมิเตปาหุวาติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิรัตโยวิลโคนายังวิระอิงสาวิรัตสีวิรัตสาวิระอิติโยพุทธสามานีมามะโพรสัสวโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งปาปาอาอาลึเลมสัมปจิชามินาสังสีโมพมมาจมาเทวาสัพเพยกาประยัมติพมมาจมาเทวาอภิลาปาภุวันตุเม มหาปุญโญมหาราโปภวันตุเมมิเตปะหุวติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัตโยวิลโคนายัง วิระอิงสาวิรัตสีวิรัตสาวิระอิติโยพุทธสามานีมามะพุทธสัสโวมสัมปติชามิเป่งเป่งปะปะอาอาลือเลือม สัมปจิตสามินาสังสีโมปมาจมาเทวาสัพเพยกาปรายันติปมาจมาเทวาอภิลาปาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโปภวัตตุเมมิเตปะอุวาติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัตโยวิลโคนายังวิระอิงสาวิรัตสีวิรัตสาวิระอิติโยพุทธสามานีมามะพุทธสัสโวโหมสัมปติชามิเป่งเป่งพาปะอาลือเลือง สัมปจิตสามินาสังสีโมปมาจมาเทวาสัพเพยคาปรายัมติปมาจมาเทวาอาภิลาปาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวัตตุเมมิเตปะอุวาติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วรัตโยวิลโคนายังวิระอิงสาวิรัตสีวิรัตสาวิระอิติโยพุทธสามานีมามะพุทธสัสโวโหมสัมปติจามิเป่งเพ่งพาพาอาอาลือลือสัมปจิตสามินาสังสีโมปมาจมาเทวาสัพเพยกาปรายัมติปมาจมาเทวาอภิราปาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโปภวันตุเมมิเตปะอุวติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายาม วิรัตโยวิลโคนายังวิระอิงสาวิรัตสีวิรัตสาวิระอิติโยพุทธสามานีมามะพุทธสัสวโหมสัมปติชามิเป่งเป่งพาพาอาอาลือลือสัมปจิตสามินาสังสิโมพรหมาจมาเทวาสัพเพยกาปรายันติภมาจมาเทวาอภิราปาภวัตตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวัตตุเมมิเตปะหุวติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิรัตโยวิลโคนายังวิระอิงสาวิรัตสีวิรัตสาวิระอิติโยพุทธสามานีมามะพุทธสัสวโหมสัมปติชามิเป่งเป่งพาพาอาอารือรือสาธุสาธุสาธุคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์คุณงามความดีคุณศีลคุณธรรมจงไปเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญบารมีเปิดดวงชะตาเศรษฐีให้โยมโยมมีความสุขความเจริญสุขกายสุขใจมีโชคมีลาภมีสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยปังปังเด้อเพียง เรียบร้อยโยมโยมเอ้ย